สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุด พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามากที่สุด มีคำพูดเสมอว่า ไม่มีใคร รู้จักตัวเรา ดีได้เท่ากับตัวเราเอง คำพูดนี้เป็นจริงอยู่เสมอสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ และแน่นอนกัน ที่เราจะรู้จักตัวเอง อย่างลึกซึ้งและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงนั้น ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเข้าใจความหมายของชีวิต เข้าใจตัวเราเองในมิติต่างๆอย่างหลากหลาย ไม่ว่าเป็นมิติทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง หรือแม้แต่มิติในกระบวนการของการใช้ชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน หลายคนอาจจะเป็นแค่ ลูกจ้าง มนุษย์เงินเดือน หรืออาจจะทำงานในแบบของคนที่ไม่สามารถบรรลุถึงเป้าหมายที่ตัวเองปรารถนา รู้ไหมว่าอัจฉริยะหลายคน สูญเสียโอกาสของความสำเร็จ อย่างไม่รู้ตัว อัจฉริยะเหล่านั้นมีความปราดเปรื่อง มีความฉลาด แต่แค่อยู่ กับการทำงานที่ผิดที่ ผิดเวลา หรือ ทำในสิ่งที่เขาไม่รัก ทำในสิ่งที่เขาไม่ชื่นชมหลงไหล เขาแค่เปลี่ยน วิธีการเลือกใหม่ อีกครั้งหนึ่ง และทำมันให้ดีที่สุด มันคือความเข้าใจ ของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากการรู้จักตัวเอง ซึ่งแน่นอน มันเป็นมิติใหม่ของโลก วันนี้ ซึ่งเราทุกคนจะต้องฝ่าฟัน บททดสอบหรือบทเรียนในแบบของคนที่เป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง อย่าตั้งใจมากเกินไป และบางครั้งเรากำลังติดกับอยู่กับความคิดของเรานั่นแหละ หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าทำงานผิดที่ สิบ ปีก็เหมือนเดิม หรือทำงานที่ใช่ ปีเดียวก็รวยได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังค้นพบความจริงก็คือความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ความสำเร็จเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าเป็นความเข้าใจชีวิตที่ถูกต้อง เป็นความเข้าใจแบบหลายมิติที่ทำให้เราทะลุทะลวงความสำเร็จในแบบของคนที่กำลังไขว่คว้า และ เอื้อมไปถึงความสำเร็จนั้นอย่างง่ายดาย ซึ่งแน่นอนการโค้ชหรือการจูนจิตเป็นกระบวนการแห่งการ ปลดล็อกหรือเข้าใจชีวิตในแบบฉับพลัน ในแบบที่เรียบง่ายและทันสมัยที่สุดในโลกยุคใหม่ บางทีเรากำลังถามตัวเองว่าอะไรกัน ที่ชีวิตกำลังต้องการ อะไรกันที่เราปรารถนาที่ทำให้เราพบกับคุณค่าที่แท้จริงของเรา มันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เพราะมันอยู่กับชีวิตของเรา มันอยู่กับลมหายใจของเราทุกวัน มันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือ มันเป็นตัวเรา เพียงแค่เราลองร้อยเรียง ลองจัด ระบบระเบียบของชีวิตใหม่ ที่เหล่านี้สมัยนี้เขาใช้คำว่าการต่อจิ๊กซอว์ เราต่อจิ๊กซอว์ เราทำเลโก้นะ แล้วเราสุดท้ายเราจะได้ตัว นะ ตัวสัญลักษณ์ หรือตัว ของความทรงจำที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของเราจากการลงมือทำผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือการไว้วางใจตัวเองผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือการเข้าใจชีวิตแบบแยบคาย แน่นอนเราอยู่ท่ามกลางความย้อนแย้งของยุคสมัยท่ามกลางความรู้สึก สับสน ความรู้สึก ที่กำลังทำให้เราต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบตั้งตัวไม่ทัน แต่วันนี้ลองตั้งสติกันอีกครั้งหนึ่งแล้วลองถามใจของเราจริงๆถามหัวใจของเราเลย ว่าอะไรกัน คือสิ่งที่เราปรารถนาอะไรกันคือสิ่งที่เรา ร่ำร้อง โหยหาที่ทำมัน ลงมือทำกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้สิ่งนั้นอาจจะไม่ ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเห็นด้วยกับเราถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยลงมือทำมาก่อนลองพิสูจน์ตัวเองลองมันทำมันด้วยความรักทุ่มเทและใช้ลมหายใจและชีวิตของเราเป็นเดิมพันแล้วเราจะพบเลยว่า กฎแห่งจักรวาล คือกฎแห่งการกลับมารู้จักตัวเองแห่งการปลดล็อกชีวิตซึ่งมันสำคัญมากในยุค New Normal ในยุคของโลกใหม่ที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและเริ่มต้นทำอะไรให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริงซึ่งนี่คือกระบวนการสำคัญของการตั้งรหัสลับชีวิต ด้วยการเข้าใจตัวเองด้วยการเปลี่ยนความทรงจำใหม่ด้วยการปลูก ถ่ายความทรงจำที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกและความสำเร็จคือสิ่งที่ อยู่ในมือของเรานั่นเอง ใช้ชีวิตด้วยการกำหนดชะตาชีวิตของเราและดึงดูดความสำเร็จด้วยหัวใจของเราและความสำเร็จจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับชีวิตของเราอย่างง่ายดายครับ